We were best friends. I mean, I knew everything about this girl. I knew her favorite color. I knew her favorite food.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเฟนจะมาสอน how to แต่งหน้าในลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่า how to ลุคนี้แต่งยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่งานผิวก่อนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฟนจะใช้เป็นเครื่องสำอางจากแบรนด์ SUNGRACE นะ อันนี้เฟนได้มาทั้งหมด 3 ตัวเลย เดี๋ยวเฟนจะขอลงเป็นตัว Makeup Base ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ SUNGRACE White UV Protector นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็น Makeup Base เป็นครีมกันแดด แล้วก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้ดูมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ซึ่งเขาก็มี SPF สูงถึง 42 PA บวกบวกบวกเลย ก็คือสามารถที่จะปกป้องผิวเราจากแดดได้ยาวนานถึง 14 ชั่วโมง เวลาใช้เนี่ยเราก็เขย่าเขย่านิดนึงนะ ตัวเนื้อเขาจะเป็นเนื้อน้ำนมสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ เวลาลงไปมันก็จะมีความแบบเกลี่ยง่ายแล้วก็เบาสบายผิวนะ นี่พอเราลงไปแล้วมันก็จะแบบเข้ากับผิวเราเลยทุกคน เราก็จะค่อยๆลงไป คือเฟยรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอเราใช้ควบคู่ไปกับการแต่งหน้ามันทำให้พวกเครื่องสำอางมันติดทนดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาพวกแต่งหน้าไม่ค่อยติดอ่ะอยากให้ลองใช้ดูพอปรับสีผิวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยการลงรองพื้นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น SUNGRACE High Coverage Foundation UV นะ คือตัวนี้เขาจะเป็นรองพื้นเนื้อครีมที่มีความปกปิดดีมากๆเลย แล้วก็เขาเขียนไว้ว่าเป็น UV Foundation นะคะ ก็คือเขามีสารที่แบบสามารถที่จะกันแดดของเราได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ เนี่ยคือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อรองพื้นแบบครีม มีความเข้มข้นมากๆเลยทุกคน ใครที่มีรอยหนักๆนะคะ ตัวนี้สามารถเอาอยู่เลย ซึ่งเฟนก็จะใช้ตัวนี้ในการปกปิดพวกรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็รอยสิวต่างๆด้วยนะ เวลาใช้เฟนก็จะแนะนำว่าให้เอามา warm ที่หลังมือนิดนึงนะคะ เราจะใช้นิ้วในการ warm เพื่อที่จะให้ตัวรองพื้นเนี่ยมันมีความอุ่นๆ แล้วพอมันลงไปเนี่ยมันก็จะ melt เข้ากับผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เฟนมีรอยสิวที่เพิ่งแกะเมื่อเช้านะ เดี๋ยวจะลองปิดให้ดูว่ามันแบบสามารถปิดได้แบบกริบ นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าพวกรอยแดงๆที่มันแบบแดงจัดๆมันก็จะหายไปเลย คือตัวนี้มันเป็นรองพื้นเนื้อครีมก็จริงนะทุกคน แต่ว่าเวลาเราลงไปเฟนไม่รู้สึกว่ามันทำให้ผิวเรามันมีความแห้งๆเป็นก้อนๆอ่ะ คือเนื้อรองพื้นเขาทำได้ค่อนข้างดีเหมือนมีความแบบยืดหยุ่นอ่ะ พอเราลงไปแล้วมันก็จะฟิตแล้วก็เข้ากับผิวเราเลย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นถึง before กับ after นะคะว่าพอเราลงตัวรองพื้นไปแล้วอะมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกริบจากตอนแรกเนี่ยจะมีแบบพวกรอยแดงๆนิดหน่อยใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือผิวดีขึ้นมาก คือเขาสามารถใช้นิ้วแบบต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 บเกลี่ยๆไปได้เลยนะ มีความแบบใช้ง่าย ลงรองพื้นเสร็จเฟนก็จะต่อด้วยแป้งตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ SUNGRACE White UV PACT นะคะ เขาจะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อละเอียดมาก เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย คือเนื้อเขานิ่มมากเลยเว้ยทุกคน เดี๋ยวเฟนจะใช้ตัวนี้นะคะในการเซตทุกอย่างให้เข้ากัน แต่ว่าเฟนอาจจะใช้แปรงนะในการปัดวนๆให้ทั่วหน้า แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการการปกปิดต้องการแน่นต้องการตึบเนี่ยก็สามารถใช้ตัวพับของเขานะคะ กดลงไปบริเวณนั้นได้เลย อย่างเฟนเนี่ยก็จะมีตรงช่วงตรงเนี้ยที่เป็นรอยสิวหนักๆเฟนก็จะกดทับไปทีนึง เนี่ยมันก็จะทำให้รอยต่างๆเนี่ยมันหายแล้วก็กริบมากยิ่งขึ้นนะ ตรงช่วงใต้ตาอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้พับในการเซตได้ ส่วนตรงอื่นที่เหลือนะคะเฟนก็จะใช้แปรงนั่นแหละในการ วนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆ tap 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 นี่แค่นี้นะคะ เราก็ได้ผิวที่แบบมีความเนียนกริบแล้วเฟนรู้สึกว่า 3 ตัวของ SUNGRACE เนี้ยเป็นตัวที่เฟนแบบแนะนำมากๆเลย เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยมันมีความเป็นผิวมากๆเลย แล้วที่สำคัญ SUNGRACE นะคะ เขามีสารบำรุงแล้วก็สารกันแดดในทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น makeup base รองพื้นหรือว่าแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็ลองไปหาดูมาใช้กันละกันเนาะ เพราะว่าเป็นเครื่องสำอางที่ถูกแล้วก็ดีอีกแบรนด์หนึ่งเลย งานผิวจบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันต่อเลย ซึ่งเดี๋ยวเฟนจะขอเขียนคิ้วก่อนนะทุกคน เมื่อกี้แอบไปกันคิ้วมานิดนึง วันนี้เฟนอยากได้คิ้วที่มีความตรงๆนิดนึง เฟนก็จะเริ่มถมจากบริเวณเขาเรียกอะไร ตรงเนี้ยโหนกคิ้วก่อนนะ เพื่อลดความโค้งของคิ้วลง เดี๋ยวเฟนจะใช้สีอายแชโดว์สีออกโทนน้ำตาลกับสีออกครีมครีมนะคะ ผสมกันแล้วก็ลงไปบริเวณ ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็เดี๋ยวเฟนจะใช้เป็นอายแชโดว์สีประมาณนี้นะคะ ลงไปบริเวณปลายหางตาข้างล่างตรงนี้ มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบมีความแบบ dolly eye ใต้ตาแบบป่องๆอะไรอย่างนี้เฟนก็จะใช้สีอายแชโดว์สีโทนเข้มขึ้นมานะคะ โทนส้มๆ ลงไปบริเวณแบบชิดโคนขนตาอย่างนี้ ตรงรอยพับอะทุกคน เราจะแบบวิงออกนิดนึงนะ ก็จะขอใช้ตัวสีขาวมุกมุก shimmer shimmer นะคะ ลงไปบริเวณแบบ dolly eye ที่เราสร้างไว้ตอนแรกๆ แล้วก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ในการกรีดขอบตา จะขอใช้สีน้ำตาลเข้มเมื่อกี้นะคะ ลงบริเวณ ใต้ตาล่างตรงปลายๆนิดนึง เฟนจะขอเติม glitter นะคะ ลงไปบริเวณใต้ตาล่าง shading นิดนึงนะคะ จะใช้แปรงแบบหัวฟูๆเลยในการลง เพราะว่าเราไม่อยากได้ให้มันแบบ เส้นแข็งมากอะทุกคน ปัดแก้มวันนี้เฟนจะใช้เป็นสีประมาณนี้ทุกคน สีแบบแดงๆหน่อย ต้องปัดแบบเบามือนิดนึงนะ ลงไฮไลท์นิดนึงนะคะ
I knew everything about this girl. I knew her favorite color. I knew her favorite
สุดท้ายงานลิปเฟนจะลงเป็นสีนี้ก่อนนะ มันจะเป็นโทนแบบ ชมพูตุ่นๆอะ ก็จะเติมลิปสีที่มันเป็นแบบ แดงขึ้นมาหน่อยนะคะ บริเวณข้างในปากแล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยให้มันฟุ้งๆ